ไปพุ่นเป็นอะไรพ่อใหญ่ ไปพุ่นน่ะแห้งนักบ่
บ่ได้นักดอกดินน่ะนะ อันนี้หันทางเขาถมแกอ้อยแกมัน
พ่อของพ่อลูกหา
ทางแต่เก่าก็เป็นดินธรรมดาบ่ได้
แบกหมู
ยากดอก
แบกหมู
เป็นดิน
สิไปตามลูกไผ่ กลับมา โหดอีหลี
นั่งก่อนนั่งหน่อย
ผู้ใหญ่เพิ่นก็ติดตามอยู่ว่าเอาไปตามเมียกลับคืนมื้อนี้เพราะว่าเฮ็ดได้คือ
มาพี่มาพี่
บ่เห็นได้
เจออุปสรรค
อุปสรรคขนาดเลยมื้อนี้อ้าวสบายดีแน่
สบายดี
บ่ต้องเครียดเด้อ
บ่าว ละบ่าวลาวพาเพิ่นแล้วก็เอื้อยไล่
บ่ต้องน้อยอกน้อยใจเด้อ
มัน
พี่ให้มานั่งทางนี้ให้เรามานั่งทาง
บ่าวเวียงแล้วก็บ่าว
มันบ่แม่นว่าเฮาบ่อยากไปดอกพี่น้องมันไปบ่ได้
จอย สบายดีบ่าว
ทางมันยากเนาะที่เห็น
ลาวพาเพลิน
มานั่งพี่มันมืดมันมืดมานั่ง
เจ้ามานั่งอยู่ฝั่งนี้
ทางมันยากพี่น้องเอ้ยอุปสรรคขนาดเลย ถ้าใครติดตามมันเบิ่งก็สิเห็นเนาะทางไปหั่นนะ
แม่นแม่นแม่น
รถก็จนไปตั้งไว้ก็ได้ในขี้ต้มแล้วง่ายๆซะ
<laughs> แบบว่าบ่ต้องใช้ค่า
ทาง
ตั้งเนาะ
ทางยาก
ย่างแห้งอันนี้
อันนี้ก็คือแบบ ถือว่าเฮาก็ทำดีที่สุดแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
คนกระโดด
เนาะ ผิดพลาดมาแต่ที่แรกพุ่นแหละทางเคยมามันบ่ไปกัน
โดย
กลับมาเสร็จใหม่
เพิ่นบัดพามาเฮาก็เอะใจเพิ่นสิพาไปทางลัดบ่วะ
คิดว่าทางไกล
โดย
คิดว่าเพิ่นพามาน่ะ
เฮา
คือสิมีทางลัดบ่
คิดว่า สิง่ายคือเพิ่นหย่อเนาะ
แต่ทางนั้นเพิ่นก็
สิไปก็ทางยาก คันไปทางนั้นก็สิฮอดแล้ว ก็สิยากบ่อนครัว
จนสิได้มาพู้นแหล้ว
โดยมาแล้วมาแล้วบ่ได้ว่าสิมามาแล้ว
จนสิได้มา
มันจักโมงแล้วเดี๋ยวนี้มัน3 โมงเนี่ยเนาะ
3 โมง
ยันได้มาแล้ว
นะ
ครัวครัวกับครัวกับครัวจมขี่รถจักรไป
เพราะว่าทางน้ำมันท่วมคือมีอันเรืออยู่หรอ
ฮอดเลย
มันมีเฮือได้อยู่หั่นใด
มีเขารอรับ
มีเรือ
แม่นเฮือแท้ซำนี่แหละน่าสิใส่รถจักรรถหยังหั่นแหละ
โดย
มันมีเฮืออยู่เอาไปมื้อน่ะก็เห็น
แม่น
ผิดพลาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
แบบ
อะ ผิดพลาดวันสิ้น15สิเอาคำหนึ่งหรือสองคำ มื้อนี้15คำ
ที่บ่ที่จริงวันศีลมันศีลเพ็งเด้ศีลใหญ่เนาะมันบ่แม่นศีลดับเด้
โดยแม่นแหละ
ว่าง่ายๆว่าให้มันแดดมันน่าจะดีบัดมันไป
เออ
ทางมัน
ได้แบบบ่ต้องคิดกับน้ำนะ ว่าง่ายๆซะ
โดย ไปทางเคยไป
ไปทางหนทางนะ
ไปทางเคยไปกับ
แม่นไปทางเคยไปนั่นแป๊บเดียว
บ้านนี่ก็ไปทางเก่าเฮาพุ่นแหละ เนาะ
แค่ชั่วโมงฮอดบ่ชั่วโมงประมาณนั้นแหละ แต่ทางเราเคยไป
บ่หอยไปกับบ่าวลาวกับเอื้อยกับเอื้อยไล่กับบ่าวจอยนี่ก็บ่ได้เฮิกปานใด
การรถ
ปะไว้รถอยู่หันก็ยังย่างก็ยังจนตะเว็นสิตกดินก็ยังกลับมาได้ คือโค้งทางนี้กว่าหันไปเมืองเซโปน
<laughs>
เอาแม่นอะดีเนี่ย
<laughs> กว่าหัดทางเมืองนอง
คอยรถ จนเจ็บเบิดกระตรงกระโตนี่ขี่รถ
ทางมันยากเนาะ
ก็เด้อว่ะ
หมอซื้อก็จนข้างโอ้ยๆหมอล่ามกัน ทางรถ
เราสิลาบเลยบ่จักเลยพู้นเบิ่งหมอสื่อเพิ่นก็ได้
<laughs>
คือสิเงาะ
เราอย่างเมื่อเองกันพี่น้อง
คือสิเงาะสิเงาะเราหิวข้าวหิวน้ำ
เนาะ เจ้าให้ค่อยให้เจ้าและนำทางรถ
บ่ได้มีข้าวบ่ให้เราปั้นในจี้ไปห่อข้าวมาก็ดี
บ่ได้ห่อเข้ามาได้
อย่าพายัง ถ่ายก่อนหน่อยนึง
มีข้าวได้
พอเราใจเย็นเฮาก็บ่ได้ห่อข้าวซ้ำมื้อนี้
ใจเย็น
หิวข้าวกันเบิดทุกคนเนาะ
กินขนมไป
เราอยาก
<laughs>
แบบนี้ขนมเราบอก
เมื่อเอง
หิวข้าวกันเบิดทุกคนพี่น้องเอ้ย
ซื้อมาแหละ
แป้งเหรอเนาะ
ได้ขนมได้ตังรถ
นี่ได้มาขนม
เด้
จักนะ
ลบทางเพิ่นเด้อให้เพิ่นสิมา
เปื่อยได้ มันเปื่อยได้ขนมฮะ
พระเจ้าสิมา ขนมปังเนาะ
ขนมปังขนมเปียก
ไปเลยไปเลย
การทางเปิดไปไปไป
ทาของ มาขนมนั่งหวยพวกนก
มาทางใดอีกนั่น
เอาให้เรากินแม่มากินแม่กระแทมจนมันเปื่อยได้มันบ่แม่นนั่น
เนี่ยขนมนะ เอ็ดอ่ะ
มาจะโดยก่อนจะโดยก่อนหมอซื้อ
ขนมนะ
ใจเย็นๆกัน
เอาหน่อย
มันบ่มีเขาบ่ขายกับข้าวกับน้ำแถวนี้
มันเป็นตลาดนัดได้นี่
บ่มี เอ็ดอ่ะโตตะบนแกะ
คันมีก็สิซื้อให้กินอยู่ดอก ข้อยก็ใส่คดใส่โคอยู่ตอนนี้ก็ดิ
เอาตัวยังบ่ทันแกะหันบ่าว
โอ้ ตีกองแรงพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
จะตีกลองแรง
คือว่าเสียของแรงนะ
ตีกองแดงจักทำได้
3 โมง
3 โมง
เอายังไม่ได้กินข้าวอยู่
มาทางนี้นะมันหม้อเมื่อทางบ้านเฮาอะไรได้ เนาะมันหม้อทางเมื่อบ้านบ่าวลาวแล้ว บัดขากลับไปนี่ สิให้ทางบ่าวส่วนนี่กับหมอสื่อเพิ่นนี่ลงพี่ แต่ข่อยสิเมื่อพี่ ไหน
แยก
บ่ได้
เมื่อกันได้บัดนี้เนาะ
บ่ได้เมื่อนำกันในบ้านนี่
แยกกันเมื่อ
มื้อหน้ามื้อในบ่ได้จะเจอกันอีกนะเนาะ ก็คือ มื้อนี้ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะวันพระบ่ได้มีมื้อเดียวเพิ่นน่ะ ทางหน้าก็เพิ่นก็บ่ได้เร่งดอก แล้วแต่ซุมเจ้าว่าซั่น มามื้อใดก็จังนัดกันใหม่ เฮ็ดได้ซะมันเป็นอุปสรรคแหละเนาะ
เป็น มือคนเศร้าคนละ
แม่นเอามันแดดๆซะเนาะ
ถ้าไปกับเบาเล่าไปทางผุนเอา คือทางไปมาไหนมาแล้ว <laughs>
มาแล้วผ่าน
แม่น
เฮาบ่
เนาะ
ค่ะ
คิดว่าหมอนี่สิลงทางน้องเคยง่ายเฮานี่ แต่บ่ได้ให้เราดอกแต่อยากคนเงียบ
คิดว่าบ่คิดว่าเรารู้จัก
แม่น
น้อยหนึ่ง
ทางคิดว่าเรารู้จักทาง
โอ้รถห้ามรถ
บอกคิดว่าเราจักมีแต่ว่าจากลัดไปทางนั้นทางนี้
เฮาว่าแล้ว
แต่เช้าผูกก็แต่เจ้าไปเอาหมอชื่อผูก
เฮาว่าแล้ว
เราว่าคือราศีจักนะ
เฮาว่าทาอยู่ทางแยกหน้าบ้งเด้อเรา บัดพอไปทางคำภาวะแล้วก็เป็นไปยาและผิดพลาดแล้วสิจังได๋
มือใหม่เนาะ
ไว้มือใหม่ มือหน้า
สู้ๆไปนี่แหละ
สิเฮ็ดจังไดเอื้อยอ้ายบ่าว ลาวก็ลำบากเอื้อยไล่ก็ลำบากบ่าวจอยก็ลำบากบ่าวเวียงก็ลำบากบ่าวลาวก็ลำบากใจลำบากไปลำบากมา
โอ้รถล่มตะพื้ตะพืดอยู่นี่ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมื้อนี้ถือว่าสู้ไปนำกันแล้ว
เฮาก็
เนาะ
อยากให้ได้เฮาให้อยากให้ได้กว่าเราอีก
เต็มที่แหละ
เราก็อยากให้ได้เฮาก็ลำบากต่าง
ก็ยังให้ได้หั่นแหละยังให้เพิ่นกลับมาหั่นแหละ
อยากให้มา
โอ้เราแฟนไปจนออก
หยังอะน่ะ จานเบรกบ่
จานเบรกรุดเลย
<laughs>
หลอดไม่เหี่ย
จานเบรกหลุดรถบ่าวจ้อยก็ดี
แต่เพราะมันอย่างก็
มันตกที่ตก
ลูกๆก็รออยู่เนาะว่าสิ
โดย
ต้องบอกว่าถ้าเด้อบังหามีนางมื้อนี้แม่เจ้าสิมามื้อนี้แล้ววะ
เขาก็ว่าเอ้า
ทางเฮาก็เว้าในนั้นหั้นนะพี่น้องเอ้ย
ครับ
เขาก็ตั้งใจแล้วว่าแม่สิมามื้อนี้เนาะ
แม่น
ดีใจอะไรเด็กเนาะ
ดีใจ มื้อนี้ขาดสิบ่ได้ใช่ว่าง่ายๆสิบ่ได้ไป ขาดสิบ่ฮอด
เป็นหยังจังว่าคาดสิบ่ได้
เอ้าหมอนั่นพาไปหมอนั่นพาไปพาฮู้จักทาง
คา
เขาเคยฮะ
ดสิบ่ได้เฮาแต่เฮาเลยทางแหว่มาแล้วเนาะ
โดย
เฮาเลยทางแหว่ที่เฮาไปหั่นนะ
โดย
เราพาสัตว์มาพี่ เออ อ่ะเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็
ทางยากทางไกล
ถือว่า พลาด
ตีไปเนาะ
บวกกับฟ้าลมฝนตกมื้อนี้ก็ดี
มันก็ตก
บัดมื้อวานบัดบ่ตกฝนก็ดี บัดมื้อนี้บัดตก
มันบ่ได้ตกลายมือใด
เออ
วันศีลมันเคยตก มันเคยสัง คือมันวันศีลเคยตก
อืม
วันศีลล่างวันศีลนี่แหละ ฝนนี่
มันมักตกวันศีลเนาะ
โดยมันเคยตกวันศีลมื้ออื่นมื้อฮื้อในชีวิตมื้ออื่นในชีวิตละ
อืม
หมดเลย
เรียกว่ามื้อฮื้อ คันบ่วิตมื้ออื่นก็มื้อฮื้อ
แต่ทั้งนี้น่ะมันตกเมื่อคืนบ่เมื่อคืนนี่
แต่ยังนี่จะเข้า
หมดคืนเลยคืนเลยนะ
โอ้
หมด
บัด
เก้า
ทั้งเฮา
จน
คือบ่มี
เสาร์หน่อยหนึ่งตอนเที่ยง
มันบ่ค่อยมีเลยอยู่ในเนาะ บ่มี
ฝนตกตั้งแต่มื้อคืนเนาะ
เขาเจ้าว่ามันบ่ค่อยมีสัญญาณ
ตกทั่วที่มาแหละแถวบ้านเฮาก็ตกคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อ อ่ะตอนนี้เฮาก็ สิได้แยกทางกันแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะเอาไว้
แต่สิหาคน
แม่นสิได้ให้เพิ่นเมือ
เอากับมึง คนละทางนะบัด
มันคนละทาง
เฮาก็สิเมือคนละทิศละทางในบาดนี้
เป็นโต๊ะครับ
บ่มีเสื้อกันฝนอีก
เนาะ
บ่มีเพิ่นเอาไปใส่
มันเปียกอยู่แล้ว
เพิ่นเอาไปใส่จังได๋ก็ใส่กระดุม
อืม
มันสิเปียกนั่นแหละ
น้ำเด้มีอยู่บ่น้ำกินน่ะ
น้ำมี
เดี๋ยวเราแค้นขนมได้เหรอ
กระเป๋าเจ้าอะไรสิเปียกคือบ่ใส่
หมอ
อัดไว้เอ้ย
เอาถุงเด้
ยาละเขาอัดไว้อยู่ใน
เออได้ถุงยางถุงยาง
หมอลามแค้นขนมไปมื้อหน้าบ่มีหมอลามเด้
อยู่ใน
ปะ
ไป
ตามนั่นแหละเนาะสู้ๆเป็นกำลังใจให้กลับเมื่อหาลูกหาเต้าหาเฮือนหาซองคือเก่า เนาะมื้อหน้ามื้อในก็เจอกันอีกเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะตามนั่นแหละสิให้เพิ่นเมื่อบัดนี้เนาะหมอสื่อหมอลามก็นั่งอยู่ปะ
ทางยากดีแม่บักกิมเอ้ยไปบ่ฮอด
ไปเมื่อเอาสบายดีก่อน โดยเอา
กับบ่าวลาว
ฝากหาแม่บักกิมก่อน
แล้วก็กับเอ้ยไล่
เออฝากหาแม่ไปกิน
แล้วก็กับบ่าวจอยบ่าวเวียงฝากหาแม่บักกิมแน่
มาแล้วแต่บ่ฮอดเนาะ
ไปบ่ฮอดทางยากน้ำหลายมันขี้ต้มหลายกับบ่าวลาวกับเอ้ยไล่เพิ่นกัน
เจ้าก็แม่นแม่นเจ้าก็สุดที่อยากได้กลับมาเนาะ
ลำบาก ไป โดย
มึงดูมื้อนี้พากันบืนไปลุยไป
ลำบาก
จนแบบ
ลำบากเบิ่งแยงบักลาเด้อบักโตลา
โอ้โตล่าเนาะลูกหลานเนาะ
ใส่เสื้อกันหนาว
แม่น
ยามฝนรักษาสุขภาพให้มันเนี่ย
แม่นแม่น
มันยังน้อยๆโดย
มันยังน้อยกว่าหมู่เนาะ ลูกชายหล่าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ใช่ลา ขอบตัวลาเอา
อ่ะ แม่นๆเอาไปเอาสบายดีสบายดี
สบายดีกัน เอาสบายดีสบายดีสบายดี
ไปไปนี่ อ่ะไป
สบายดีบ่าวลาว
โดยโดยโดย
บ่าวเวียง นะ ไปก่อนเฮาก็ได้เด้อบ่าวเด้อ
ไปไปไป โชคดีครับรถดีๆ
ทางแห้งยากบ่
อย่าพาหมอล่ามล่มได้
บ่มีหมอลำบ่ได้ไปอีกได้
ไปพี่น้องเลย
ว่า
ส่วน
ไว้
ทางคุณว่า
บาปลามเด้อ
ถือว่าผิดพลาดมื้อนี้ เนาะ บ่แม่นมื้อของเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นมื้อของเฮามื้อนี้เนาะวันจั่วมื้อนี้บ่แม่นวันพระ
ยังว่าเจอ
วันพระวันจั่ว
มีกองแรงมีหนีซักวะ
ตีกองแรงตึมต่ำตึมต่ำทางก็โคตรโหดเลยนี่ทางสิไปดงเห็นเด้อนี่เด้อ เส้นทางที่ไปดงเห็นเด้อพี่น้อง <laughs> ทางที่ไปข้างหน้านี่ก็สุดยอดเลย
เนาะบ่กล้าไปปานใดเนาะ
ว้าย สุดยอด
เอามาไหมเอามาไหม
ทางที่ไปดงเห็นทางนี้เนาะ
ปั้นก่อนจักหน่อยเข้านะ
พี่น้องเอ้ยเนาะอย่างไรก็ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะคลิปนี้ก็บ่ได้ยืดได้ยาวเท่าใดพี่น้องเอ้ยเนาะ10 นาทีเนาะ
จอยซื้อข้าว
ก็ ขอเป็นกำลังใจเนาะให้ FC
เอาเลย
บ่าวลาวเพื่อนเนาะพี่น้องฝั่งไทยและที่ประสบภัยพี่น้องเอ้ยเนาะเกิด
มีแต่หามข้าวนั่นหามรถโอ้ย
ภัยพิบัติหรือว่า สงครามอะไรตอนนี้เนาะก็ขอให้
แม่ พวกทหารเพิ่นบอกอัน ของแนว เป็นที่ว่าขั้นเดียวรถคำว่าสิย่อไปแล้วก็วิทย์เนาะ
ก็ขอให้เพิ่น
แต่สิจักสิว่าจักคัน
ผ่านพ้นวิกฤตนี่ขอให้กลับมาสู่ภาวะปกติเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะกลับมาสู่ความสงบภาวะปกติเร็วๆเนาะจังไดก็ขอบคุณ FC ที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเนาะ
เมื่อแล้วที่ก่อนจันจ้อยเด้
เอ้ย
สำบายดีสำบายดี